เลนส์กล้องแตก ลูกใช้กล้องตัวไหน วลีขี้เหร่นะครับ คุณเคยได้ยินไหมว่า เขาบอกว่าผู้ชายรักผู้หญิงตั้งแต่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ รักเลยตั้งแต่วันแรก ส่วนผู้หญิงเนี่ยรักผู้ชายแค่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยเพิ่มปริมาณความรัก คุณเคยได้ยินนะ ส่วนผู้ชายรักผู้หญิงเต็มร้อยตั้งแต่วันแรก และปริมาตรนี่ก็ลดลง แล้วลดลงมากขึ้นก็คืออย่าถ้าได้เซ็กจากผู้หญิงคนนี้แล้ว ปริมาตรความต้องการความรักก็จะลดลง เราเห็นอะไรในวลีนี้ใช่ไหม วลีนี้สร้างโดยพวกแนวคิด อนุรักษ์นิยมก็คือว่าจะชักจูงให้ผู้ชายหนึ่ง พยายามเข้าหาผู้หญิงและจีบผู้หญิง คือทุ่มเท เป็นคนดี คือวลีเนี่ยมันออกมาจากออกแนวจะเป็นแบบว่า ศาสนานิดๆความดีความเลว ก็คือพยายามให้ผู้ชายเนี่ย ทำตัวเป็นคนดี เพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อให้ผู้หญิงที่มีปริมาตรเปอร์เซ็นต์ความรักเนี่ยจาก สามสิบสี่สิบ เนี่ยจะชอบผู้ชายขึ้นเรื่อยๆ อ่า แน่นอน ผู้ชายที่มีความรักเยอะๆเนี่ยก็จะใช่แสดงให้เห็นว่าตัวเองเนี่ยทุ่มเท ให้ผู้หญิงรู้ว่าตัวเองเนี่ยรักจริง หาผู้ชายคนนี้ไม่ได้ มันก็เลยมันเหมือนแอบสอนให้คนน่ะเป็นคนดี คุณจะเห็นวลีพวกเนี้ย เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด ถ้าวลีที่โง่ๆสุดๆเลยคืออะไรรู้ไหมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ยคือวลีที่แบบว่า โหจะด่ามันก็ไม่ มันไม่อยากจะด่านะ ด่าคนคนรุ่นใหม่มันก็ด่าได้แต่ใครด่าคนรุ่นเก่าผมก็แปลกๆ ก็คือมันจะหมายว่า <laughs> ให้คนทำดีเพื่อให้ได้ดี แต่ความจริงในโลกความจริงแล้วไม่ใช่ ทำดีได้ดีทำชั่วทำต้องมีถมเถไปเลยคุณเคยได้ยินใช่ไหม ความโลกความเป็นจริงมันไม่เกี่ยวมันไม่มีอะไรกันยึดกันเลย เรามาตีประเด็นที่บอกว่าผู้ชายเริ่มรักผู้หญิงตั้งแต่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วลงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะสอนผู้หญิงด้วยว่าอย่าให้เซ็กกับผู้ชายคนนี้เร็ว เพราะให้ผู้ชายเซ็กกับผู้ชายคนนี้เร็วอ่ะ เขาจะหมดรักเราเร็ว อ่า ส่วนอีกด้านหนึ่งเขาก็จะบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเริ่มรักผู้ชาย ค่อยๆรัก คือแค่รักผู้ชายแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะค่อยๆรักต่อเมื่อผู้ชายเป็นคนดี <laughs> ก็คือมันจะแอบแอบแฝงสอนให้คนเป็นคนดี แต่มันใช้ผิดเรื่องผิด ผิดเรื่องผิดอะไรไปหน่อย อันนั้นไปใช้กับนักการเมือง ไปใช้กับคนสาธารณะที่เห็น โดนวิพากษ์วิจารณ์ใช้ได้ แต่ใช้ในเรื่อง สัญชาตญาณมนุษย์เนี่ยใช้ไม่ได้ เพราะว่า ความเป็นจริงแล้วนะ ผู้ชายกับผู้หญิงสองคนน่ะ ทั้งสองคนน่ะ ที่เขาเป็นคู่กันน่ะ เขาจะรักกันเลย เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เผลอๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน แล้วทั้งสองคนนะจะดูแลความรักเนี้ยยังไง ผู้ชายอาจจะช้าไป บื้อนะเขาเรียกบื้อซื่อไป เข้าไม่ถึงผู้หญิงไม่เป็นเกม ทั้งที่ผู้ชายจะควรเป็นเรื่องพวกนี้ก็คือว่าเห็นผู้หญิงชอบแล้วรักแล้วเนี่ย ตะลุยสามวัน มีเซ็กกันเลยแล้วก็เป็นคู่กันเลยไปเป็นปีเป็นชาติ ตัวตอบอะไรนะ even after อะไรวะ ตอบชั่วฟ้าดินสลายอะ <laughs> แล้วผู้หญิงเนี่ย ก็คือถ้าไม่เป็นก็คือว่า ความรักมาแล้วร้อยสองคนร้อยกันแล้วปิ๊งกันแล้วอะผู้หญิงไม่เป็นเล่นตัว ผู้ชาย ก็ไม่เป็นเหมือนกัน ก็ <laughs> เห็นว่าผู้หญิงอะ เล่นตัวนึกว่าตัวเองเขาไม่ชอบเรา มันก็ความรักมันก็หลุดสะบัดออกไป <coughs> ซึ่งสองคนน่ะ ถ้าคนมันปิ๊งกันนะ มันเริ่มที่ร้อย แต่คนที่คิดคิดไอ้วลีพวกเนี้ย มันมีแอบแฝงมันมี hidden agenda มันอยากให้ผู้ชายทุกคนเป็นคนดี ผู้หญิงทุกคนก็เป็นคนดีอย่าเพิ่งให้เซ็กกับผู้ชายคนนี้ คือคือหลอกคนสุดกูอ่ะที่ก็คือเพศชายเนี่ยที่จะหวังจะเอาเซ็กเอาความรักเนี่ย ให้ทำตัวเป็นคนดีแล้วผู้หญิงให้มองแล้ว เป็นตัวสอนผู้ชายให้ผู้ชายเนี่ย เป็นคนดีก่อนถึงจะได้ความรักแต่ความจริงไม่ใช่ความรักมาเต็มที่ทุกคน แต่ถ้ามันมีมีคนเชื่อวลีเนี้ย จะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดผู้ชายไม่ดีขึ้นมา ก็ผู้ชายที่เข้าใจผิดว่าความรักเนี่ยต้องทุ่มเท ก็จะทุ่มเท ก็คือเป็น nice guy อย่างที่เราเข้าใจ ไปทำอะไรให้ผู้หญิงที่ตัวเองไม่รัก ผู้หญิงก็รำคาญ พอรำคาญผู้ชายพวกนี้ก็เพิ่มปริมาตรในการเข้าหา เริ่มมีของรางวัลให้เริ่มเปย์ให้ผู้หญิงก็ไม่ชอบเพราะไม่ได้รัก แน่นอนก็สร้างสิ่งที่ไม่ดีสำหรับผู้หญิงก็คือว่า เห็นผู้ชายคนนี้มันรักจริง มันชอบอ่ะมันมี มันเปย์ได้มันมีเงิน มันก็มีผู้หญิงจะพวกหนึ่งก็หลอกเอาเงินจากผู้ชายพวกเนี้ย หลอกเอาเงินใช้เขาเรียกว่าหาเงินจากความรักของผู้ชายคนนี้ที่มีให้เนี่ย หลอกให้เปย์ตัวเอง แต่ในใจตัวเองก็ไม่ได้รักผู้ชายคนนี้เพราะว่าในใจตัวเองก็จะมี มีเป้าหมายแล้วมีคู่แล้วหรืออาจจะ อย่างน้อยๆก็คือไม่ใช่คนเนี้ย เหลือคนเดียวในโลกกูก็ไม่เอามันนะแต่พอดีมันเปย์ได้มันมีตังค์ ก็เอามันไว้ มันก็เกิด กลับกลายว่าหวังจะเกิด สิ่งดีๆกับโลก ก็เกิดสิ่งที่ประหลาดๆก็คือเกิดสร้างผู้ชายไนท์สกายขึ้นมาเต็มเมืองไปหมด ที่ผู้หญิงเองก็ไม่ชอบด้วยซ้ำ กลับกลายเป็นว่า อ้าวแล้วจะทำยังไงให้มันทั้งคู่นะมีความรักร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะคุณนึกภาพนะความรักร้อยเปอร์เซ็นต์เกิดจากอะไร ถ้าผู้ชายคนนั้นเนี่ย มันหล่อเท่าคริสแฮมเวิร์ด คือใครเดี๋ยวก่อนคริสแฮมเวิร์ดก็คือทอ ทออเวนเจอร์หล่อแบบนั้นอ่ะสูงกล้ามเป็นมัด ผมทองตาสีฟ้า และผู้หญิงก็สวยระดับ <coughs> ในหนังมันเป็นเจนนะมันในเจนไม่สวย สวยระดับชาลิสเทรอนมาริลินมอนโรทั้งสองคนมาเจอกันเกิดอะไรขึ้นก็เกิดความรัก แทนที่จะสอนให้ ผู้ชายผู้หญิงทุกคนนะ ทำตัวให้สวยเท่าที่ตัวเองจะดูได้ เท่าที่ตัวเองจะทำได้ก็คือ หล่อให้สุด ดึงดูด แล้วมันจะดึงดูด คนระดับเดียวกันแน่นอนมันไม่คงไม่ดึงดูดระดับนางงามมาเจอ มาเจอหนุ่มหล่อ ในฟิตเนสธรรมดาบ้านๆ แต่ มันจะดึงดูดกันที่ว่า หล่อที่สุดในฟิตเนส กับสวยที่สุดในฟิตเนสที่ตรงนั้นน่ะมาเจอกันนะเขาปิ๊งกัน อ่ะระดับไหนก็เพื่อไปหล่อระดับดาวเดือนมหาลัยปิ๊งกันเจอกันเป็นคู่กันสวยงาม ถึงแม้กระทั่ง อาจจะเป็นลูกหลานนักการเมืองที่เขาดูดีมาทั้งชีวิตครอบครัวเขาก็ไม่ได้ดูดีเท่าไหร่แต่ว่าพอเขามีเงินเขาก็ดูแลตัวเอง ฝั่งผู้หญิงก็ดูแลตัวเองฝั่งผู้ชายก็ดูแลตัวเองมาเจอกันฐานะพอกัน ปิ๊งกันความรักสวยงาม มันจะเกิดความรักอย่างนั้น ไม่ใช่ไปเกิดความรักกับใครก็ไม่รู้ที่ มีไอ้หนุ่มคนหนึ่งหน้าตาโคตรธรรมดาเลยแล้วไปเชื่อในวลีที่ว่าผู้หญิงอะรักแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราก็ต้องพยายามเพราะรักเขาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วถูกป่ะชีวิตนี้เราก็ทุ่มเทให้เขาได้เรากรีดคอตายกันต่อหน้าเขาได้เลย ก็ไปลุยกับผู้หญิงที่แม่งคนละชั้นกับตัวเอง สวยโคตรๆโดยความเชื่อผิดๆที่ว่าแหมค่อยๆทำเป็นคนดีเป็นคนดีไปเรื่อยๆเดี๋ยวผู้หญิงคนเนี้ยเดี๋ยวมันจะชอบเราแต่ผู้หญิงคนเนี้ยแม่งก็หลอน กูไม่เอามึง มึงไม่น่าตามไปขี้เหร่แล้วก็กูอยากได้แบบระดับเดียวกับเรา คนนี้นางงามจักรวาลเขาก็อยากได้ดาราฮอลลีวูด เขาก็รอดาราฮอลลีวูดอยู่มันนี้มีผู้ชายติงต้องคนเนี้ยเข้าใจผิดเชื่อในวลีที่ว่าผู้หญิงรักแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนดีแล้วผู้หญิงจะรักขึ้นมันก็ไปทำนะในผู้หญิงแม่งก็กลัว ประเด็นคือว่าอะไรวะต้องส่งเสริมให้ผู้หญิงคนเนี้ย ไปเจอกับผู้หญิงผู้ชายที่เท่าเทียมกับตัวเองก็คือสเปคที่เขาต้องการก็คือดาราฮอลลีวูด ถ้าผู้ชายคนนี้อยากได้ผู้หญิงคนนี้ ก็มันต้องไปทำตัวให้หล่อให้รวยให้ดังเท่าดาราฮอลลีวูดแล้วไปหาผู้หญิงคนนี้ถึงจะถูก เอ้าเขาบอกว่าก็ผมชอบผู้หญิงคนนี้แล้วอ่ะ คุณคุณไม่ต้องเลยคุณลืมคุณลืมเขาอย่าแป๊บเดียวคุณก็ลืม ช่วงเวลาร้อยเปอร์เซ็นต์ที่คุณชอบเขาเราบอกว่าเริ่มจากร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ คุณ คุณคุณลืมไปเลยทำใจนิดนึงนะ ถ้าเป็นเด็กก็เขย่า แต่เขย่าเด็กไม่ดีนะเดี๋ยวเด็กเด็กติงตองถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ไปเป็นเพื่อนกันก็เขย่าเขย่าเขย่า เขย่า เอาเหล้ากอกมัน เอาเหล้ากอกเพื่อนอ่ะมึงลืมมันนั่นมึงลืมมันอ้วกออกมาถบหลังทุบหลังปักปักปักถ้าเป็นผู้หญิงด้วยกันก็ ไปจ้องหนุ่มแล้วหล่อดับคริส เฮมสเวิร์ธเป็นดาราฮอลลีวูด นางนี่ก็พยายามจะจีบ ถ้าเป็นผู้หญิงด้วยกันมันก็จับมันตบปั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 บอะไรนะแล้วให้ลืม แล้วก็ไปหาคนที่เท่าๆกัน หรือหรือ ทำตัวดีๆไม่ต้องไปลุกเขา ให้เขามาชอบตัวเองให้เขาว่าลงมาหา อันเนี้ยถูกต้องที่สุด เหมือนผู้ชายอ่ะ อย่าไปลุกเขา ไปทักทายเขาได้ แสดง แสดงอะไรที่เรามีที่คิดเขาว่าเราเขาน่าจะเอาเราอ่ะ เออ วันนั้นนะถ้าเขาปิ๊งเราแล้วเราค่อย เอาใจเขา ที่เราคิดว่าเราจะเอาใจท่าไหนแล้วแต่ถ้าเขาชอบเรากดแล้วนะเออ มันก็จะมีแบบว่าเขาเรียกอะไรนะหมามองเครื่องบินใช่ไหม ทำไม ทำไมหมาต้องเป็นผู้ชายวะ <laughs> แล้วก็ เครื่องบินต้องเป็นผู้หญิง ก็คือวลีเนี้ยมันเกิดในสังคมไทย สังคมที่ ผู้ชายอ่ะส่วนใหญ่จะจะมองผู้หญิง ต้องเข้าหาผู้หญิงแต่ถ้าสังคมต่างประเทศอ่ะมันตรงข้ามกันนะ ผู้ชายอ่ะ เขาจะโดนผู้หญิงอ่ะส่วนใหญ่รุมจีบและให้ทางตลอด แต่ในเมืองไทยอ่ะมันตรงข้ามกัน ผู้หญิงอ่ะ จะเป็นตัวเป็นฝ่ายจีบแล้ววลีนี้ก็จะเกิดพวก หนังพวก หนังไนท์สกายหนังแบบปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อที่ผู้ชายปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเป็นหลงรักผู้หญิง ระดับ ดูดีกว่าตัวเองอะไรเงี้ยแล้วผู้หญิงก็โอ้โหชอบในความดีของผู้ชายคนนี้อะไรเงี้ยมันออกมาแนวแนวนั้นนะแต่หนังฝรั่งมันไม่มีเลยนะหนังฝรั่งก็คือ ผู้ชายเนี่ยเป็นผู้นำเลย เป็นแบบว่า เอ่อ ทำงานใน Wall Street เล่นหุ้นอะไรก็ร้อยแปดพันเก้าแล้วก็มีผู้หญิง ที่ที่ต้องทำตัวเองให้สวยทุกวัน แล้วก็ไปหาตามจับผู้ชายอะไรประมาณนี้มันจะเป็นทรงนี้นะ เพราะอะไร เพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ย คนฝั่งเอเชียเราชอบผู้ชายเนี่ยประเทศกำลังพัฒนานะ ผมไม่นับ ไม่นับเกาหลีแล้วกันไม่นับจีนช่วงนี้นะ แต่ญี่ปุ่นไม่นับเหมือนกันเพราะญี่ปุ่นมันก็คล้ายๆไทยแหละ เพราะว่าเชื้อพันธุ์เราทั้งหมดคุณต้องยอมรับแล้วว่าเอเชียเนี่ย เราก็เห็นฝรั่งมันเท่ใช่ไหม แต่เราอะไม่เท่ผู้ชายผู้ชายไทยมันไม่เท่จริงๆ อีกอย่างหนึ่งอะโดยส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันก็จะไม่แต่งตัวเพราะมันจะเป็นเรื่องประหลาด จะสำอางไม่ได้จะต้องทำงาน มันออกแนวศาสนานิดๆนะศาสนาพราหมณ์แบบว่าทุกทนทรมานเพื่อให้ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นหรือไม่ก็ทำงานตากตำเพื่อแสดงความพยายามของตัวเองอ่ะมันก็เข้าวลีอะไรนะ เออความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น แต่โลกความเป็นจริงอ่ะ ในประเทศเนี้ยผู้หญิงอ่ะเขามีชัยไปไปกว่าก็คือว่าผู้หญิงอ่ะ ทุกประเทศเลยนะ มันแต่งหน้าได้มันแต่งตัวได้ สังคมเขาไม่ว่าผู้หญิงในการแต่งตัว แต่ถ้าผู้ชายแต่งตัวเนี่ย เขาจะดูเป็นผู้ชายแบบไม่ดี อ่ะจริงๆนะเพราะผู้ชายแบบเพย์บอย เอ่อ หวังจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ในแต่ในความคิดผู้หญิงอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะแซะกันอย่างเงี้ย แต่พอเจอกับตัวเองเนี่ยเขาไม่ฟังนะเขาเห็นผู้ชายหล่อๆเขาก็จะเข้าหา ประเด็นที่ว่าผู้ชายในประเทศเนี้ยไม่ดูแลตัวเอง เหมือนกับพวกฝรั่ง พวกฝรั่งเนี่ยก็คืออย่างน้อยๆมันไม่ดูแลตัวเองอะ สภาพ สภาพเชื้อพันธุ์ของเขาเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับกันเลยนะว่า เขาหล่อกว่าเราถูกไหม อ่าเขาผมทองเขาตาจมูกโด่ง แต่ผู้หญิงเขาอะนะ จะพูดจริงๆนะผู้หญิงอะผู้หญิงฝรั่งเนี่ย โดยเฉลี่ยสวยสู้ผู้หญิงทาง ทางเอเชียไม่ได้นะยิ่งผู้หญิงทางเอเชียแต่งหน้าเลยนะผมจะบอกผู้หญิงเอเชียเนี่ย สวยกว่าผู้หญิงฝรั่ง ผู้หญิงฝรั่งเนี่ยก็คือ สวยได้แป๊บๆอ่ะอย่างมันก็เป็นป้าบ้างอะไรบ้างอ่ะคือหุ่นไปเร็วอ่ะแล้วไปอย่างหนึ่งอ่ะฝรั่งอ่ะโครงสร้างมันอ่ะ มันทำให้ชื่อผู้ชายเนี่ยดูดีแต่แน่นอนอ่ะมันก็ทำให้ชื่อผู้หญิงอ่ะเข้าใกล้ผู้ชายเพราะว่ามันเป็นชนชาติเดียวกัน ฝรั่งเนี่ยก็เราจะสังเกตเห็นฝรั่งเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยจะดูไม่ค่อยเป็นผู้หญิงเท่าไหร่ จะดูแข็ง ก็คือตามตามผู้ชายไป ก็เราจะเห็นว่ากระเทยกระเทยฝรั่งเนี่ย แต่งยังไงก็ไม่ขึ้นอ่ะเพราะหน้ามันดุ แต่กระเทยไทยเนี่ย คือแต่งไงก็ใกล้ผู้หญิงเพราะว่า ความผู้ชายไทยเนี่ยมันดูไม่ดุเท่ากับผู้ชายพวก ทางฝรั่งทางพวกแบบผมมันเป็นกล้ามเป็นมัดถูกไหมตัวใหญ่อะ มันทำให้คนไทยโดยส่วนใหญ่เนี่ย ผู้หญิงก็แต่งตัว แต่ผู้ชายไม่แต่งตัว งานนี้ก็เลยผู้ชาย ในโซนเนี้ยมันก็ดูด้อยๆหน่อย ก็คือกลับกลายเป็นว่าผู้ชายโซนเนี้ย เป็นผู้ไล่ตามผู้หญิง เพราะผู้หญิงเขาแต่งตัวได้เขาสวยขึ้นมาแต่ผมจริงนะ หน้าสดนะไม่ไหวเลยนะเออได้โอเคอะแต่งตัวได้แล้วโอเคจบสวย เครื่องสำอางมาแต่ผู้ชายเนี่ยก็เลย เลยต้องไล่ตามผู้หญิงในโซนฝั่งเอเชีย แต่ในโซนฝั่งฝรั่งอะเราก็จะเห็นว่า <laughs> ทำไมผู้ชายผู้หญิงมันไล่ตามผู้ชาย แล้วอย่างผู้ชายมันก็ดูเท่เลยนะมันก็สมควรไล่ตามถูกป่ะแล้วทำยังไงให้ผู้ชายฝั่งเอเชีย ดูสวยกว่า ผู้หญิงฝั่งเอเชียดูดีกว่า ทุกวันนี้ยังนะ เริ่มช่วงประมาณสัก สมัยผมรุ่นรุ่นน่ะผมเล่นกล้ามเนี่ย โดนเพื่อนล้อนะ โดนเพื่อนล้อแต่ผ่านมาเพียงแค่ยี่สิบปีต่อมาเนี่ย เราเห็นเด็กรุ่นใหม่อะ Gen Z Gen Y เนี่ย หล่อๆสูงๆทุกคนนะ ก็คือ ดูดีกว่าผู้หญิง กลับกลายเป็นว่าสมัยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะไม่ใช่อายุผมนะ รุ่นรุ่น Gen Y เนี่ย ผู้ชายดูดีมากแล้วผู้หญิงก็ไล่ตามผู้ชายเหมือนเหมือนโทนไปทางฝรั่ง แน่นอนอย่างที่เราเห็นก่อนหน้าเราก็คือเกาหลีถูกไหม ผู้ชายเกาหลีดูดี ผู้หญิงเกาหลีก็ไล่ตามผู้ชายเพราะผู้ชายมันดูดี ไม่เหมือนสมัยก่อนของผมมันก็คือว่าผู้ชายไทยเนี่ยมันไม่ได้เรื่องเลยนะ ถ้าผู้หญิงก็สวยว่าแต่งหน้าได้ อันนี้แค่วิเคราะห์วิเคราะห์ตลาดให้ฟัง อันนี้ก็จะไปเชื่อนะก็คือว่า ผู้ชาย รัก <coughs> ผู้หญิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และผู้หญิงรักผู้ชายแค่ แค่แปดสิบ สามสิบแล้วค่อย ถ้าผู้ชายทำพยายามเท่าไหร่ผู้หญิงจะรักมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ผู้ชายอ่ะ ก็จะลดลงเรื่อยๆ เพราะว่าผู้ชายเริ่มได้ เริ่มได้สิ่งที่ต้องการจากผู้หญิง และเริ่มได้สิ่งที่ต้องการจากผู้หญิงมากขึ้นก็คือว่าเซ็ก ผู้ชายก็จะเริ่มลงเร็ว อย่าไปเชื่อวลีนี้นะ มันสร้างคนไม่ดีนะ คุณต้องเชื่อว่า ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยรักกันที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะรักกันที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ก็ต่อเมื่อทั้งสองคนน่ะดูดีและดึงดูดเข้าหากัน แน่นอนไม่พ้นที่คุณต้อง ผลักดันตัวเองให้ขึ้นไปอยู่ในจุดที่ผู้หญิงอ่ะ รักคุณร้อยเปอร์เซ็นต์โดยปฏิเสธไม่ได้ คือเห็นคุณปุ๊บ โอ้โห นี่เดินมาพันคนนี้คือหนึ่งในพันหนึ่งในร้อย ผู้ชายคนเนี้ย คือคนที่ฉันต้องเข้าไปทักเข้าไปคุย แน่นอนผู้ชายคนเนี้ย ก็เห็นคุณคุณคือหนึ่งในร้อยเหมือนกัน เราเห็นกัน แม่งโมเสสกระแทกพื้น น้ำแม่งแยกออกจาก <laughs> ไม่ใช่น้ำนะ ทะเลแม่งแยกออกกันสองคนแม่งเดินหากันพุ่งเข้าหากันต้องเป็นแบบนั้นก็คือร้อยร้อยร้อยเข้ากันแต่จะไปถึงขั้นนั้นได้คุณก็ต้องพัฒนาตัวเอง ให้ดูดี เท่าที่คุณจะทำได้เขาเรียก look max อะนะ แล้วก็ look max นี่หมายถึงทั้งหน้าตา พื้นฐานอาชีพ ก็คือฐานะให้มันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมา ไม่ใช่เกิดเกิดเหตุการณ์ที่ว่า ผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากผู้ชายคนหนึ่งดูตามต่ำ แล้วก็ไปเชื่อวลีพวกเนี้ยแล้วพยายามทำกับผู้หญิงคนเนี้ย ผู้หญิงคนนี้เขาได้วิ่งหนีหลอนมากเลย แล้วเผลอทำเยอะมากไปอ่ะ หลุดรั่วไปก็คือเป็นคนแบบว่า stalker เคยดูจักใช่ไหมติดตามผู้หญิง ตามไปบ้านผู้หญิงเขียนจดหมาย โทรหารัวๆแชทหารัวๆผู้หญิงก็กลัว กลัวถ้ามันบล็อกได้มันก็บล็อกหนีไป เราก็เห็นว่าเปลี่ยนเบอร์แล้วบางทีก็ไล่ตามกันอยู่ตลอดเวลาก็คือ แต่ผู้ชายมันก็คิดอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ เขาไม่เอามันแต่วันแรกก็ควรไม่เอานะทำไปก็คือยิ่งไม่เอาเข้าไปใหญ่อะนะ แต่โอเคอะผมสังเกตเห็นพวกนี้ก็คือว่าพอโดนผู้หญิงปฏิเสธอะมันมันแค้นนะ มันแค้นมันก็เลยทำอะไรที่แบบว่า กลั่นแกล้งเขาเรียกกลั่นแกล้งนะเห็นหลายคู่มากเลยนะแล้วไปออกข่าวออกทีวีมีเยอะนะ เออแบบว่า ติดตามผู้หญิงอ่ะแบบเป็นแบบผู้หญิงหลอนนะกลัวย้ายงานหนีอะไรหนีอ่ะโอ้โหน่ากลัวชิบเป่งเลยนะอย่าเป็นคนอย่างนั้นโดยเด็ดขาด ก็คือ ทำยังไงให้ได้ให้ทั้งสองคนอ่ะปิ๊งกันรักกันโดยปฏิเสธไม่ได้ตั้งแต่วันแรกอันนั้นแหละถูกต้องที่สุด เรื่องเร็วๆร้ายๆมันจะไม่เกิดมันจะไม่ต้องพยายามมันไม่ต้องเสียอะไรทั้งสิ้นความรักมันฟรี ทุกอย่างจะสวยงาม อืมตามนั้น โอเควันนี้จบ